อันนี้นำเข้าจากฮาวายนะคะ
ระมัดระวังลูกไฟด้วยนะคะแถวหน้าระมัดระวังลูกไฟด้วย
แม่หนูทำคอนเทนต์ได้แต่ save ตัวเองด้วยนะลูก ไฟมันกระเด็นนะ
น้องหมาของพี่ท่านไหนพาน้องขึ้นมาด้วยนะคะเดี๋ยวระวังโดนลูกไฟ
ใครเป็นเจ้าของน้องหมานะคะ
ระมัดระวังลูกไฟด้วยนะลูกไฟ พาน้องขึ้นมาเลยค่ะพี่
อีกองอีกองรักษาหมาด้วยอีกอง
พาน้องขึ้นมาเลยค่ะ
เดี๋ยวหมาแบบเดี๋ยวได้กินหมาย่างนะ ยังไม่จบยังไม่จบ
อ้าว 5 2 3 5ส่งเสียงหน่อย เสมือนโตมากับรุ่นนี้
อย่าขยมอย่าขยมอีแก๊ป
คนป่า
อีแก๊ปอย่านำคนอื่นขยม
คนนั้นใช่สิทธิ์ดีเด่นไหมคะ ใช่สิทธิ์ดีเด่นไหมคะ
ใช่เดี๋ยวจะเอาลิฟต์รางวัลนะอย่าขยม อีก4 นาทีนะคะ
อ้าวเอาละห้าบนเวทีขอเอวหน่อยค่ะขอเอวหน่อย ขอเอวหน่อย นี่เขามาไฟรุนแรงมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ไหมปีแล้ว
รับธงก็คือไฟลุกท่วมเลยค่ะ
ปกติเราต้องไปดูที่ฮาวายนะคะ หรือว่าเกาะโฮโนลูลูนะคะ
ไปเกาะเสม็ดได้ไหม
เสม็ดก็อาจจะได้แต่ชุดอาจจะไม่เท่านี้
โอเค
เออ
ลูกไฟอาจจะไกลกว่านี้หน่อย
ใช่ วันนี้เราแบบจัดให้จัดเต็มนะคะสำหรับพิธีมอบธงนะ
ถ้าไม่ติดว่ามาต้องมาเป็นพิธีกรจะลงไปควงไฟ
หนูจะลงแล้วเหรอ หนูต้องพ่นไฟนะ
พ่นด้วยพ่นด้วย เอาคนป่ามาหน่อยแล้วคนป่ามาหน่อยแล้ว
กูชอบการทำ sound ด้วยตัวเองมาก ชอบมาก
ชาวเกาะชาวเกาะชาวเกาะ
ดนตรีทำไม่ได้กูทำเองเลยนะคะ อีกไม่นานโชว์จะจบลงนะคะ ใครยังไม่ถ่ายคอนเทนต์ลง IG นะคะ ลง Facebook
แฮชแท็กไหมแฮชแท็กไหม
อย่าลืม #HomecomingDay ACS
ACS Homecoming Day 2024
Homecoming Day 2ค่ะ
แต่ถ้าภาพหลังจากนี้ที่หมดสติไม่ค่อยดีไม่ต้องแท็กมาเอาภาพโพสดีๆนะคะ ข้างบนก็คุยอะไรกันนะคะ
ค่ะพี่แม่นใจว่า